มาอามบ่ได้ยากเลยนี่
นาน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส
อย่าอยู่จะอึ
ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาตัดผม
ตัดผมให้คุณสแน็คแจ็ค
ผมยาวไหม
ยาวมาก มาเร็วๆ
อืม
พร้อมหรือยังคะ เน่
เบา
อุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอเลี่ยน
เราไม่มีเสื้อคลุม
มีหวีแบตเตอเลี่ยน เมย์ไม่เคยตัดสักทีนะก้มหลง
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้ พี่เกมดูถ้าถ้าตัดแบตเตอเลี่ยน เอา
เดี๋ยวเอาทรงอะไร
เออ ที่ที่ตาจะไว้ตาเตือนนี่
เออเออ
เออยังยังไม่ได้ถือ
<laughs>
ไว้
อืมจับจับไปดูดิจับไปดู
ดูอะไรเลื่อนเข้ามา
จับไปดูดิ
เอออยู่เฉยๆมันออกแล้วนี่
มันออกไหม
ออกเยอะด้วยเอาเอามือมา
ไปแล้วผม
ก้มลง
เจือได้มืออื่นเฮ็ดงานบ่
เออละ
เจือ
แกตัดให้หนู
เออ
แจ็คมันแหว่งนี่นะอย่าตี
ใช่เดี๋ยวก้มเดี๋ยวก้มลงต้นไงเชี่ยแบบนี้
เอาไป
เบาเบาเบา
ไม่ยากนะคะส่งเฝ้าบ้านจริงๆด้วยค่ะ
จะได้เฝ้าบ้านจริงเหรอ ช่วง ช่วงโควิด
อาจจะต้องเป็นแบบนี้แหละ
ช่วงโควิดตัดผมกลางแจ้ง
มัน
มีคนมาเชียร์ด้วย
โอ้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม
สวยใบหูคน
มีรถวิ่งผ่าน
เออใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้วผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นมาก่อน
มันแหว่งอย่าเพิ่ง
ไม่หยุด
เดี๋ยวต้องเอาข้างนี้ให้มันเข้ากันก่อน
อืม <laughs>
<laughs> แล้วหลานมันตีงหลายเลย อย่าตีงแหละ อืม ไปจับหัวปันเด็กน้อยได้ดินะ
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้ยตีแก
หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
เดี๋ยวมือออก
เออมัน เจ๊ก็อยู่เฉยๆเออน่ะดีแล้วไม่เชื่อพี่เกมมาดูก็ได้
ไม่จะได้แบบนั้น
อย่าอยู่จะอือ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
พี่เกมผม เออ คือข้างหลังนะมันก็ต้อง แดด ก้ม
แดดมาแล้วเอาไฟ
ใจมา
ใช่ไหม
กินไม่ถึงนะน่ะ
เอามาดูดิ
อยู่ในปาก
เอา
ดูหู
เห็นไหมผมเข้าปากเห็นไหม
เอียงเอียงหู
อืมอืม อืมเออเสียว
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ว่าเอามีดมาแทงมันเลยดีกว่า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวยนะอ่อนเนาะ
ใช่ตัดผมก็ยิ่งสวย เด็ดก็เด็ดโอ๊ย
อาบแดดไปด้วย
อับเด็ด
เนี่ยตัดขึ้นเนี่ยสวยครับจริงๆโอ้
ไม่เอาตัวนี้เหรอ
กินผมดังวื้นเลย
ต้นอ่ะตอนนี้มันจะใหญ่
ต้องตัดเยอะมันจะกินผม
มา
ต้นไกลเอาต้นไกลมาพอ
มันไม่เหมือนในร้านเขานะ
เออดี นี่บอก
จับจับจับ
เออนิดนึงแล้วก็เทออกได้ ไม่ต้องให้มันเต็ม
เออใช่มันจะได้
อันนี้เอาจนเต็ม
เออดีอยู่นะเบอร์นี้
ไฟมันกินผมอ่ะ
เอาแจ็คจัดการมันไง
มันไปแล้ว
มันไปไหน เออ
เดี๋ยวมาทำอะไร
มาดิ
นั่น
ยืนอาบแดดด้วยกันนี่แหละ
อันนี้แหละอยู่เฉยๆ
อันนี้อาบแดดทำไมตัวขาวซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้ มาช่วยด้วยนี่ เออ
ไปตักให้ตักให้ตักลงไป กินไปเออเออเออ
แต่ที่แจ็คล้มมันเออถ้าตัดมาทางนู้นน่ะดี
อื้อหือ
มาไฟไม่ต้องสนใจหรอก
ข้าง
เอออยู่ตรงนี้แหละ เออเดี๋ยวเฉย
ช่วยด้วย
ๆไม่ได้
เอางี้ละมา
มันยาวเกินไปนะ เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนดู
อืมอาบแดด
อันนี้ออก
เมบาร์เบอร์หัวลาย
เริ่มเป็นทรงละ ทรงอะไรก็ไม่รู้
อ้อมาหวีอีกอันหนึ่งมาดิ อันนี้มันสั้นพอ
เอาแบบมาริโอ
เมาเหรอ เดี๋ยวจะเพิ่ง
เมาไม่ได้ช่วงนี้ เขาไม่ขายเหล้า
ตัวนี้ดีไหม โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวนะตัวนี้ไม่ได้
หูแหวง
กูสงสารมึงจริงๆ
หูขาด
เออเอาท้ายทอยเกรียนๆหน่อย ดีกว่า ถ้าเกิด เออหวีลง
เดี๋ยวเอาขนอันนี้ในออกก่อน มันจะค้าง
เดี๋ยวนะมันมีตัดลงด้วยเหรอ
อืม
เขาก็ไถขึ้นปะ
ตรงนี้นี่
เดี๋ยวนะ
ไถขึ้นปะ
เดี๋ยวหูเนาะ
โอ้เสียว เสียวโอ้ เสียวหูหาย
อืมตรงนี้
เต็มหน้าเลย
เสร็จโควิดนี้ก็จะได้อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ตัดผม แบตหมด
เดี๋ยว
เบ๊มาดูหน่อยนี่ เบ๊ดู
แบตหมด
บายบายวันนี้ก็จบคลิป ตัดผม
เป็นไงล่ะ
ยุคโควิดแล้วนะคะตัดผมที่บ้าน
ทรงเฝ้าบ้าน
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่งอะไร
กระดิ่งกิ้งกิ้ง
ให้ด้วยนะคะบ๊ายบา
เจอคลิปต่อไป
ย ทำบ๊ายบายหน่อยนะ
อืม
บายบาย
แหว่งวะเนี่ย แต่ข้างบนยังยาวไม่เป็นไรพอแล้ว
จบจบจบ
ผมหมอกก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะนี่
ครั้งสุดท้ายนี่แหละ อือหือ
ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงสแน็คแจ็ค ตัดผมใหม่ หมาไล่งับ
เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ อย่าไปตัดให้ใครอีกนะ
อ่า <laughs> ไปไปหล่อปันนี้ละใส่มงใส่หมวก